ปทุมธานี จัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2568 เวลา 7:30 น.พลเอกสิทธา มหาสันทนะ ผู้บัญชาการสถาบันวิชาป้องกันประเทศ เป็นประธานในพิธี จัดกิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ อนุสรณ์สถานแห่งชาติ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ภายในงานมีกิจกรรมสำคัญ ได้แก่ พิธีวางพวงมาลา เพื่อถวายราชสักการะ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พิธีสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พิธีสักการะเบื้องหน้าพระบรมรูปครึ่งพระองค์ และพิธีจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการนี้ ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยจังหวัดปทุมธานี ได้เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียง เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่าน พร้อมทั้งได้ร่วมกับคณะผู้บังคับบัญชา และกำลังพลของสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ปฏิบัติกิจกรรมด้วยความตั้งใจ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสงบเรียบง่าย และเปี่ยมด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนต่างรวมใจกล่าวคำปฏิญาณว่า ทะสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน